สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟนะคะ วันนี้นุ่นจะมารายงานค่าใช้จ่ายประจำเดือนเมษายนนะคะ ที่ทำการจ่ายในเดือนพฤษภาคม 2560 ค่ะ ค่ะ มาดูค่าใช้จ่ายตัวแรกค่ะ ค่ะ ตัวแรกจะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของอินเทอร์เน็ตบริษัทนะคะ อยู่ที่ 3,742 บาท 96 สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของเบอร์หลักของออฟฟิศนะคะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 459 บาทค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็น TOT นะคะ ในส่วนของเบอร์แฟกซ์ 022612450ถึง52 นะคะ เป็นเบอร์ในส่วนของบริษัทเทรดฟอร์วันเก่าค่ะ เดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 399 บาท 60 สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ แบ่งเป็น 5 แผนกนะคะ ค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 3,752 บาท 32 สตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนมีนานะคะ อยู่ที่ 3,881 บาท 80 สตางค์นะคะ ส่วนต่างค่าใช้จ่ายลดลงอยู่ที่ 128 บาท 68 สตางค์ค่ะ ค่ะ มาชี้แจงรายละเอียดแต่ละแผนกดังนี้นะคะ แผนกแรกนะคะ จะเป็นแผนกของ Marketing นะคะ มีทั้งหมด 5 ท่านนะคะ ค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,039 บาท 44 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 2,061 บาท 28 สตางค์นะคะ ลดลงอยู่ที่ 21 บาท 84 สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นรวมแผนกนะคะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 884 บาทนะคะ เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 991 บาท 64 สตางค์นะคะ ในส่วนตรงนี้ลดลงอยู่ที่ 107 บาท 64 สตางค์ค่ะ หน่วยงานต่อมาค่ะ เป็นหน่วยงาน WeCare นะคะตามโปรโมชั่นเลยนะคะ 361 บาท 92 สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นหน่วยงาน HR นะคะ ตามโปรโมชั่นค่ะ 260 บาทค่ะ และหน่วยงานสุดท้ายเป็นหน่วยงาน IT นะคะ ตามโปรโมชั่นเช่นกันอยู่ที่ 206 บาท 96 สตางค์ค่ะ ค่ะ มาดูค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของ Office Work นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์และวัสดุสิ้นเปลืองภายในสำนักงานนะคะ ค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 3,322 บาท 35 สตางค์นะคะ แบ่งตามแผนกดังนี้ค่ะ แผนกแรกเป็น QDM นะคะ 1,107 บาท 45 สตางค์ค่ะ แล้วก็แผนกต่อมาเป็น WeCare 1,107 บาท 45 สตางค์ค่ะ และแผนกสุดท้าย PCC 1,107 บาท 45 สตางค์เช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะในส่วนของเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาคารนะคะ ค่ะ เป็นในส่วนของบริษัทอาคารธุรกิจกรุงเทพนะคะ ค่ะ มาดูค่าเช่ากันนะคะ ค่าเช่านะคะในเดือนนี้นะคะ อยู่ที่ 106,713 บาท 50 สตางค์ค่ะ ค่ะ เดือนเมษาเราต้องทำการจ่ายทั้งหมดอยู่ที่ 134,261 บาท 75 สตางค์ค่ะ เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 142,602 บาท 72 สตางค์นะคะ ลดลงอยู่ที่ 8,340 บาท 97 สตางค์ค่ะ รายละเอียดแบ่งตามห้องดังนี้นะคะ ค่ะ ห้อง 3701ถึง2นะคะ ค่ะ มาดูค่าไฟค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ค่าไฟอยู่ที่ 18,751 บาท 75 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 17,622 บาท 90 สตางค์ค่ะ ค่ะ ลดลงอยู่ที่ 1,128 บาท 85 สตางค์ค่ะ ต่อมาเป็นค่าน้ำนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 674 บาทนะคะ เทียบกับเดือนมีนานะคะ อยู่ที่ 789 บาท 66 สตางค์นะคะ ในส่วนตรงนี้ลดลงนะคะ อยู่ที่ 115 บาท 66 สตางค์ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ จะเป็นในส่วนของค่าที่จอดรถนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ค่าที่จอดรถนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ 8,122 บาท 40 สตางค์ค่ะ และเปรียบเทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 4,076 บาท 48 สตางค์นะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 4,046 บาท 34 สตางค์นะคะ เนื่องจากเดือนที่ผ่านมานะคะ มีการ เข้ามาประชุม แล้วก็มีการมาส่งของของทาง บริษัทต่างๆนะคะ ที่มีการดีลกับ ทางแผนกไว้นะคะทำให้มีการ เสียค่าที่จอดรถเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ เป็นบริษัทลิโก้นะคะ ตัวแรกค่ะจะเป็นในส่วนของค่าเช่าเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ จ่ายเดือนละ 2,652 บาทนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 14/48 นะคะ มาดูส่วนเกินค่าถ่ายเอกสารกันค่ะ ในเดือนนี้มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 560 บาท 4 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือน มีนาคมนะคะ 588 บาท 43 สตางค์ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ลดลงอยู่ที่ 28 บาท 29 สตางค์ค่ะ ค่ะ มาดูค่าใช้จ่ายตัวต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของลาเบลนะคะ คุณนพวลิตนะคะ ค่ะ คุณนพวลิตนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 45,524 บาทนะคะ ทั้งหมดค่ะ เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 39,840 บาทค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 5,684 บาทนะคะ รายการที่เพิ่มขึ้นมีดังนี้นะคะ รายการแรกค่ะจะเป็นในส่วนของ การสั่งพิมพ์สติกเกอร์นะคะ เดือนเมษายนมีการสั่งพิมพ์อยู่ที่ 31,942 แผ่นนะคะ ค่ะ เทียบกับ มีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 19,052 แผ่นนะคะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 12,890 แผ่นค่ะ ส่วนยอดเงินค่าใช้จ่ายนะคะ เดือน เมษายนนะคะ อยู่ที่ 22,359 บาท 40 สตางค์นะคะ ในส่วนตรงนี้เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมาอยู่ที่ 20,195 บาทค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 164 บาท 40 สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นค่าแรงติดนะคะ ในเดือนเมษายนมีค่าแรงติดอยู่ที่ 12,776 บาท 80 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 11,540 บาทค่ะ เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1,236 บาท 80 สตางค์ค่ะ ตัวต่อมาค่ะเป็นขนส่งนะคะ เท่ากันค่ะ เดือนนี้อยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นค่าดำเนินการนะคะ ในเดือนเมษายนอยู่ที่ 6,388 บาท 40 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ อยู่ที่ 5,770 บาทนะคะ ในส่วนตรงนี้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 618 บาท 40 สตางค์ค่ะ ค่ะ ในภาพรวมนะคะ ค่าใช้จ่ายคุณวลิตเพิ่มขึ้นทุกรายการนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนนะเฉลี่ยในเดือนนี้นะคะ อยู่ที่1บาท43 สตางค์ค่ะ เกณฑ์ราคาอยู่ในระดับที่ปกตินะคะ ซึ่งไม่เกินราคาที่ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 1.50 สตางค์ค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะมาดูค่าใช้จ่ายผันแปรอื่นๆนะคะ ค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นในส่วนของบริษัทชิดโมบายนะคะ ในการใช้งาน SMS เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะชิดโมบายนะคะ ในส่วนตรงนี้เป็นการเก็บเงินในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใช้จ่ายอยู่ที่ 92,729 บาท 37 สตางค์นะคะ เทียบกับเดือนมกรานะคะ อยู่ที่ 94,975 บาท 61 สตางค์ค่ะ ลดลงอยู่ที่ 2,246.24 บาทนะคะ ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ใช้ข้อความไปที่ 254,751 ข้อความนะคะ ส่วนในเดือนมกราคมใช้ข้อความไปที่ 260,922 ข้อความค่ะ ลดลงอยู่ที่ 6,171 ข้อความค่ะ ค่ะ ส่วนยอดรับของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ รายได้นะคะอยู่ที่ 1,498,617 บาท 3 สตางค์นะคะ ซึ่งราคาต้นทุนข้อความละ 35 สตางค์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ บริษัทคิวโกได้กำไรอยู่ที่ 1,243,866 บาท 3 สตางค์ค่ะ ค่ะค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของบริษัทสมบัติลีเกิลนะคะ ค่ะ เดือนนี้มีอยู่ที่ 3,120 บาทค่ะ เป็นค่าที่ปรึกษากฎหมายประจำเดือนเมษาค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของบริษัท True Internet นะคะ ค่ะ เป็นค่าเน็ตทอล์กนะคะ ที่เคยค้างชำระไว้ตั้งแต่ปีก่อนนะคะ ผ่อนชำระ 12 งวด งวดละ 20,000 บาทนะคะ ค่ะ ในเดือนนี้นะคะเป็นของเดือน เดือนเมษายนนะคะ เป็นงวดที่6/12นะคะจำนวน 20,000 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะเป็นบริษัทเจเนอราลี่ประกันชีวิตนะคะ อยู่ที่ 55,000 บาทค่ะ จ่ายอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ เป็นงวดที่ 50 ถึง 60 นะคะรวบจ่ายเนื่องจากเกินกำหนดเวลาค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นบริษัทอาคเนย์นะคะ อยู่ที่ 240,000 บาทค่ะ เป็นงวดที่ 10/12 ค่ะ ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นกระแสเงินสดนะคะ ค่ะ กระแสเงินสดในเดือนนี้นะคะ จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ 33,111 บาทนะคะ 95 สตางค์ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นในส่วนของเป็นการส่งไปรษณีย์เป็นของทางบริษัทคิวโกการค่าข้าวผู้บริหารนะคะ แล้วก็ใช้แก๊ปนะคะ ค่ายาแล้วก็ค่ายางรถยนต์ค่ะ ค่ะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของภาษีประจำเดือนนะคะ ค่ะพงน1ในเดือนนี้นะคะ อยู่ที่ 20,047 บาทค่ะพงน3นะคะ อยู่ที่ 12,025 บาท 6 สตางค์นะคะ แล้วก็พงน53อยู่ที่ 9,039 บาท 73 สตางค์ค่ะ แล้วก็พงน3นะคะพงน53ของเทรดฟอร์วันอยู่ที่8บาท54 สตางค์นะคะ แล้วก็พพ30ค่ะ อยู่ที่ 73,685 บาท 81 สตางค์ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวสุดท้ายค่ะ เป็นพพ30ยื่นเพิ่มเติมอยู่ที่ 2,995 บาท 65 สตางค์นะคะ รวมภาษีในเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 117,801 บาท 79 สตางค์ค่ะ ค่าใช้จ่ายตัวต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของการปิดบัญชีเงินกู้ยืมธนาคารนะคะ ตัวแรกจะเป็นโลน 10M ของ UOB 20,000 บาทในงวดที่ 7/24 ค่ะ ปิดโลน 9M UOB เช่นกันค่ะ 60,000 บาทอยู่ที่งวดที่ 7/24 ค่ะ แล้วก็ปิดโลน 4M นะคะ ของกรุงศรีอยู่ที่ 64,200 ค่ะ งวดที่ 37/84 ค่ะ ก็ปิดOD นะคะ 2 ล้านนะคะ ของกรุงศรีค่ะ อยู่ที่ 100,000 นะคะ แล้วก็ OD 2 ล้าน กรุงศรีเช่นกันอยู่ที่ 20,000 ค่ะ แล้วก็ของกรุงศรีเช่นกันค่ะ ยอด 4 ล้านปิดจ่ายอยู่ที่ 68,400 นะคะ ค่ะ รวมจ่ายของปิดธนาคารนะคะ อยู่ที่ 332,600 บาทค่ะ ค่ะ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในเดือนเมษายนนะคะ อยู่ที่ 1,133,109 บาท 94 สตางค์ค่ะ ค่ะนุ่นขอจบรายงานค่าใช้จ่ายประจำเดือนเมษายนที่ต้องทำการจ่ายในเดือนพฤษภาคมเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ